United Unlock ปลดล็อกเรื่องราวดีๆ เพื่อแฟนผีปีศาจแดง กลับมาเจอกันกับ United Unlock กันแบบนี้เหมือนเช่นเคยกับการอัปเดตข่าวสารของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดของพวกเรา ที่ยังคงอัดแน่นและจัดหนักจัดเต็มเหมือนเคย ซึ่งในวันนี้มีข่าวคราวมาอัปเดตแบบสุดเข้มข้น เน้นๆ มาฝากกัน และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เราไปดูข่าววันนี้กันเลยแล้วกัน ว่ามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง คืนนี้เรามีนัดกันตี 2อีกแล้วครับ ในศึกคาราบาวคัพรอบที่ 3 ที่โอลด์ทราฟฟอร์ดพบกับคริสตัลพาเลสซึ่งนักเตะที่หายหน้าหายตาก็ทยอยกลับมาแล้ว อย่างเมสันเมาส์ก็กลับมาฝึกซ้อมรวมกับทีมได้แล้ว เช่นเดียวกับราฟาเอล วารานและโซฟิยานอัมราบัชที่กลับมาลงเล่นตั้งแต่นัดที่แล้วพบกับเบอร์ลี่ ในขณะที่แฮร์รี่แม็กไกวร์ก็กลับมาซ้อมรวมกับเพื่อนร่วมทีมได้แล้วเช่นกัน โดยทางสตีเวนเรลสตันนักข่าวจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์ได้เปิดเผยว่าเมสันเมาท์และแฮร์รี่แม็กไกวร์จะมีชื่อในขุมกำลังที่จะเจอกับคริสตัลพาเลสในคืนนี้ ฟาบีเซลโรมาโนได้รายงานว่าทีมงานสตาฟของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประทับใจในฟอร์มการเล่นของเซอร์กิโอเรกิลอนเป็นอย่างมาก ทั้งในเรื่องของทัศนคติไม่ว่าจะเป็นทั้งในและนอกสนามของแม็กซ้ายรายนี้ว่ายอดเยี่ยมกว่าที่คิดไว้เยอะนอกจากนี้ยังตอบสนองต่อสิ่งที่เอริกเทนฮากร้องขอได้ดีด้วยทำความเข้าใจได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งเรกิลอนมีเงื่อนไขกลับคืนสเปอร์ในเดือนมกราคมนี้ แต่ดูทรงนี้น่าจะมีโอกาสสูงอยู่เหมือนกันที่อยู่ยาวจนจบฤดูกาล มาต่อกันที่เรื่องบ้าๆบอๆของอาร์ตูโร วีดาลที่ออกโรงแฉเอริกเทนฮากว่าคนหัวล้านเนี่ยเข้าใจยากจริงๆ วีดาลมองว่าไล่โรนัลโดคือการตัดสินใจที่ผิดพลาดพร้อมกล่าวหาเทนฮากว่าเป็นคนที่เข้ามาสร้างความปั่นป่วนให้กับทีมนี้โรนัลโดคือจอมถล่มประตูแต่เทนฮากตัดเขาออกไปพวกคนหัวล้านเนี่ยมักเข้าใจยากจริงๆจอห์นอัลดริดอดีตนักเตะทีมลิเวอร์พูลมองว่าปัญหาของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นไม่ได้มีเพียงเรื่องดราม่าเจ้าของคนใหม่เท่านั้นแต่บรรดาผู้เล่นในห้องแต่งตัวก็คือคนที่สร้างความ toxic และอีกไม่นานเอริกเทนฮากจะเป็นผู้รับผลของกรรมนั้น อัลดริดเชื่อว่ามีนักเตะบางคนภายในทีมที่ต่อต้านกุนซือชาวดัชรายนี้เขาได้กล่าวเพิ่มเติมไว้ด้วยว่าหากคุณต้องการแบบอย่างวิธีที่ไม่ควรทำในการบริหารสโมสรฟุตบอล2ทีมนี้ไม่ว่าจะเป็นเชลซีและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้พิสูจน์ให้เราเห็นแล้วว่าในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถลุงเงินไปมหาศาลซึ่งแม้ว่าแฟนบอลจะกล่าวโทษเจ้าของทีมสำหรับปัญหานี้แต่จริงๆแล้วมันฝังลึกลงไปกว่านั้นสโมสรเต็มไปด้วยความ toxic และแม้จะเป็นแบบนั้นมานานแล้วนักเตะต่อต้านผู้จัดการทีมทุกคนและแม้เอริกเทนฮากจะพยายามจัดการพวกตัวอีโก้ออกไปแต่ตอนนี้มันก็มีบางส่วนในห้องแต่งตัวที่ไม่เอาเขาแล้ว มูรินโญ่ก็เคยเจอปัญหานี้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและโอเลกุนนาร์โซชาก็ไม่สามารถแก้ไขปัญหาเดียวกันนี้ได้ มันเละตุ้มเป๊ะเลยตั้งแต่ระดับบนสุดลงมาสู่ล่างสุดซึ่งในขณะที่ผมกำลังหัวเราะกับปัญหาของพวกเขาในฐานะคนของลิเวอร์พูลแต่ผมก็สงสัยว่าเอริกเทนฮากจะเป็นเหยื่อรายถัดไปที่ต้องล้มลงในเร็ววันนี้ เบนเจคอบส์ได้รายงานว่าชีจาซิมบินฮามัดอัลธานีจากกาตาร์กำลังถูกบีบให้จ่ายเงิน 6,000 ล้านปอนด์หากต้องการเทคโอเวอร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแบบ 100% โดยตอนนี้เกลเซอร์พร้อมขายสโมสรแล้วหากได้ตัวเลขตามที่ต้องการ และนี่คือทั้งหมดของ United Unlock ใน EP นี้ ฝากติดตาม United Unlock ปลดล็อกเรื่องราวดีๆ เพื่อแฟนผีปีศาจแดงได้ทุกวันที่เพจจารย์บีปีศาจแดง และหากเพื่อนถูกใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้จารย์บีมาเล่าเรื่องราวดีๆ แบบนี้อีกนะครับ ส่วนวันนี้ United Unlock ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ